อยากมีบ้านเป็นพนักงานประจำแต่ไม่มีสลิปเงินเดือน อย่าเพิ่งคอตกหมดหวังนะคะ ครูวิมีเทคนิคดีๆนะคะ ที่จะมามอบให้ นั่นก็คือคนที่ทำงานประจำแต่ว่าทางบริษัทไม่มีสลิปเงินเดือนให้อาจจะจ่ายเป็นเงินสดนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่ว่าจะทำหลักฐานให้เข้าเงื่อนไขของธนาคารได้ เทคนิคสำคัญที่จะทำให้คนอยากมีบ้านแต่ไม่มีสลิปเงินเดือน สามารถที่ว่าจะยื่นสินเชื่อเพื่อที่จะซื้อบ้านได้ นั่นก็คือเราไปทำเอกสารนะคะ ประกันสังคมค่ะ แล้วก็เข้าไปคุยกับทางฝ่ายบุคคลค่ะว่าเราจะขอทำประกันสังคม เพราะว่าเงื่อนไขของประกันสังคมเนี่ยถ้ารายได้ขั้นต่ำ10,000 บาท จะหักส่งประกันสังคม 500 บาทค่ะ ในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนมันก็จะมียอดหักออกไป 500 500 ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่า statement ประกันสังคมค่ะ ก็จะเป็นเทคนิคที่จะสามารถให้